จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ดำเนินโครงการแสงนำใจ ไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ที่ทรงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนในการรักษาสุขภาพ และการออกกำลังกาย ทรงพระราชทานรถต้นแบบรักษาอัมพาตเคลื่อนที่สำหรับนำไปใช้ประโยชน์ และเป็นรากฐานในการให้บริการไปทั่วประเทศ รู้ไว ปลอดภัยสโตรก สโตรกหรือโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน เป็นภาวะที่สมองหยุดทำงาน เนื่องจากหลอดเลือดสมองแตก ตีบ หรืออุดตัน ส่งผลให้เนื้อเยื่อในสมองถูกทำลาย และการทำงานของสมองหยุดชะงัก ทำให้เกิดอาการทางระบบประสาทอย่างเฉียบพลัน ต้องนำส่งโรงพยาบาลทันที และต้องรักษาภายใน 4 ชั่วโมง 30 นาที สัญญาณเตือนที่ควรระวัง FAST FAST โดย FAST ย่อมาจาก F Face ใบหน้าและปากเบี้ยวเฉียบพลัน A Arms แขนขาอ่อนแรงหรือชาครึ่งซีก S Speech พูดไม่ชัด พูดไม่ได้ พูดไม่รู้เรื่อง นึกคำพูดไม่ออก นอกจากนี้ยังมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรง ตามัว หรือมองไม่เห็น ให้นึกถึง T Time รีบไปส่งโรงพยาบาล โดยเรียกรถพยาบาลเบอร์ 1669 แล้วใครบ้างล่ะที่มีโอกาสเป็นสโตรก กลุ่มเสี่ยงได้แก่ผู้ที่มีโรคประจำตัวเป็น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือดสูง และโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ แล้วเราจะป้องกันสโตรกได้อย่างไร ป้องกันง่ายๆด้วย 6 วิธี 1. ควบคุมระดับความดันโลหิตไม่ให้เกิน 130/80 มิลลิเมตรประหลอด 2. ควบคุมระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ 3. ควบคุมน้ำหนักโดยค่าดัชนีมวลกายต้องน้อยกว่า 25 4. งดสูบบุหรี่และงดการดื่มแอลกอฮอล์ 5. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 6. พักผ่อนให้เพียงพอ 6 วิธีง่ายๆ เพื่อเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง ปลอดภัยจากสโตรก ท้ายที่สุดนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมตอบแบบสอบถามทดสอบความรู้ว่าเรานั้นเข้าใจเรื่องสโตรกดีแล้วหรือยัง สแกนได้ที่ QR Code ข้างล่างนี้เลยนะคะ